พี่น้องมาหอดงานแล้ว มาเบิ่งอ้ายนี่ <laughs> พี่ เจ้ามาจิโกแท้ ปาด
ศิษย์หลวงพ่อโย
<laughs>
อัน
สิจานโย
มันยีเราฝากรถ
<laughs> น่ารักก่อนจะตี้พี่น้องนี่ ปาดงานเพิ่นจะขึ้นเนี่ย หาบ่ โอ้โห ตั้งแต่12แล้วล่ำบูชาหลวงพ่อพระไสย มาหอดแล้วมาหอดแล้ว มือ ถือกระบอกน้ำเก็บความเย็น สะพายยามพระ ใส่หมวกแก๊ป ใส่เสื้อลายปะการังใส่ส่งยีน เกือบแตะบัดนี้โอ้ย
ไม่ได้เกือบขีบไหม
<laughs>
เกือบขีบหาบ่เห็น
คือว่าใส่เกือบขีบ
เกือบขีบ
<laughs> โอ้ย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 สะอ่อนให้ <laughs> เจ้าคือบอกพายยามทำเรา
เออยามหน่อยใส่ยามหน่อย
<laughs>
โอ้คือบอกไม่ไฟ
เริ่มงานมาแรกนะคะหลังจากที่ พากันหยุดงานไป10 วัน
นาแล้วเพื่อนไง
<laughs> นาเลยเอ็นยูสู อ๋อพี่น้องปูซานแม่
ก็ได้
เข้าหมอลำขึ้นแรกได้นี่
เสียดายแต่มันยินโดนเมื่อไหร่
<laughs> เมืองสิภาพพี่น้องไปเบิ่งสารหนาเวที มาแล้วพะนะ
ที่แรกพี่บอกว่าไหเหลิม แนน แค่นั้นไหม
เออยกมาเลย
มาหมด
เด็กๆยกมาเลยป้าดสาดแม่ ไปตั้งใดขึ้นหน้าแดงแท้ อ๋อเสือก็เสือ ป๊าด ป๊าดปู่บ่พ่อมานั่งเฝ้าสาดพร้อม โอ้ยพี่น้อง สาดเต็มหน้าห้านแล้วเดี๋ยวนี้ห้านยังบ่แล้ว เมื่อนี้เขาห้านตะเว้นค่ะเพราะว่ารถมันสิติดเราเขาเจ้าเล่นสงกรานต์น้ำหนทาง โอ้ย สวัสดี ปีใหม่ไทยนะคะทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยไปใส่แม่จักหน่อย มันแดด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> หอดหลังหานแล้วพี่น้องย่างเขาว่าเบิง ให้พี่น้องมีความสุขในวันสงกรานต์ชุ่มเย็นสุขสุขคนเด้อค่ะ ก่อน ไปเห็นให้กระท่วง มันแมนวะนี่ มาดนี่มันบ่แมนเด้นี่ เฮ้ย ก่อนสังกะรีแล้วก็พุ่งไปห่านพาแล้วไปเป็นสังกะรี <laughs> ขึ้นห่านพาเลยสังกะรี เหลิมชัยกับฮ้านพระคู่ใจ โดนเติบ <laughs>
ได้กระป๋องกระป๋อง
ใช่ อ้าวฮ้านพระเขามีกระปอม
พนักงานต้อนรับ
ปอมที่กระป๋อมปอมปอมที่กระป๋อมปอมปอมและที่กระป๋อมปอมปอม พี่น้อง ที่กระป๋อมอยู่ฮ้านพระ เอาไปแล้ว ไปหาอะไรกินกันเถอะ
เดี๋ยวเฮ็ดนี่ก่อน
ยังเว้นอยู่
ไปหาอาบน้ำเนี่ย
<laughs> มันใช่ไหมนี่สะพายย่ามนี่ เดี๋ยวหันไปว่าได้ติดเลด ติดเลดติดเลด น่ารักให้คู่เบียร์ก็ได้ เอ้ย ขอทาแบบจับจับทาหนึ่งด้วย <laughs> ศูนย์พี่น้องมามวนมาให้กำลังใจมาลำใจกันลอยในคืนวันสงกรานต์คืนแรกวันนี้ขอกำลังใจด้วยนะครับ
แค่ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะมาถึง
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้นี่ล่ะเฮาหากินน้ำโรงท่านนี่ล่ะ <laughs> มันแมนวะนี่แม่ สะพายยาม เอ้ยเพิ่นกอดลูกชายเพิ่น
เอานี่ปล่อยนี่กินเด้อลูกเด้อ
หอมผักขา
เจ้าของบ่ได้อยู่ผู้เดียวมีอีกหลายคน
หอมผักขามากเลยแม่จะทำอะไรกินเนี่ย
แม่จะแกงเห็ด
โอ้ย เลิศเลย แต่ตอนนี้ฉันจะกินน้ำส้มเกล็ดหิมะ เอาไปให้สังกะรีก่อน ป้าดแม่มาตะกวงตะไคร้
กินแน่
กำลังห่อนพอดี
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ